สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกคือเจลวัสลีนนะคะในส่วนของเจลวัสลีนเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือน้ำมันมะกอกนะคะในส่วนของน้ำมันมะกอกก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยสมานแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วนะคะเขาจะเป็นน้ำมันที่ซึมเร็วนะคะใครไม่มีก็ใช้ Baby Oil Johnson หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแทนได้เลยนะคะเราจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะ2ตัวนี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปเติมตัวอื่นนะคะคนหลังจากที่เราคน2ตัวนี้ให้เขาเข้ากันแล้วนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือนมสดธรรมดาเลยนะคะในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยกระชับรูขุมขนช่วยให้ลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของนมนะคะจะทำให้หน้าของเราขาวใสไวมากๆนะคะเราจะใช้นมสดอยู่ที่1ช้อนชานะคะนี่นะคะ ส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ที่เราคนเขาเข้ากันแล้วเนื้อเขาจะเนียนแบบนี้เลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถพอกได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะเรามาพอกกันเลยค่ะเข้ากันแล้วเนื้อเขาจะเนียนมากๆเลยนะคะ พอกเลยค่ะ พอกไว้หนาๆเลยนะคะในส่วนของคนจะพอกนะคะ ใครอยากจะทาเป็น day cream night cream ก็ยังได้เลยนะคะสูตรนี้นะคะหรือจะไปทาเฉพาะขอบตาตรงนี้ก็ได้เลยนะคะทาแก้ขอบตาดำถุงตาหย่อน นะคะ พอกแบบนี้นะคะพอกไว้หนาๆแบบนี้ทิ้งไว้ 20-30 นาทีนะคะแล้วเราก็ไปล้างออกได้ตามปกตินะคะวิธีเราล้าง ให้ใช้กระดาษเช็ดชู่เช็ดเช็ดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปล้างนะคะ หลังจากนั้นหรือใครจะใช้ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆ ไปชุบน้ำอุ่นแล้วก็มาเช็ดก่อนนะคะ วิธีล้างวัสลีนเขาถึงล้างง่ายนะคะ บางคนเขาก็จะบอกว่าล้างยากเนาะแต่ถ้าเราใช้วิธีนี้ถ้าเราพอกแบบนี้ไปล้างเลยเขาอาจจะล้างยากนะคะ แต่เราใช้วิธีที่เช็ดออกก่อนแล้วเราค่อยไปล้าง เขาจะล้างง่ายมากเลยนะคะ ในส่วนของวัสลีนจะล้างด้วยสบู่ด้วยโฟม อะไรก็ได้นะคะ ที่เราใช้อยู่แล้วนะคะ สามารถใช้ได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ สูตรนี้หน้าใสไวมากๆเลยนะคะ